ซูมเข้ามาแล้วหั่นบ่บันทึก พุ่นน่ะ ตัวเขียวๆงามๆหัวแดงๆเออมันมีแต่อยู่นี่เด้บ้านเฮาบ่มีเด้แบบนี้เนาะ
หัวแดงๆนะ
เนี่ยคือทะเลบัวแดงพี่น้อง หม้องนี้คือ หม้องที่มัน กว้างใหญ่ เต็มไปด้วย บัวแดงทั้งหมดเลยเนี่ยเป็น สุดลูกหูลูกตา
ขอลงเรือหน่อยนะ
สุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้อง ครับนี่ ก็คือภาพ บรรยากาศของทะเลบัวแดงนะครับตอน สายๆนะครับ ซึ่งดอกบัวแดงไม่ได้หุบไปแล้ว นะครับ <laughs> ยอมรับว่ามาผิดเวลา จริงๆแล้วต้องมาเบิ่งตอนเช้าๆนะครับจะได้เห็น ว่าดอกบัวแดงนะ มันยังบานอยู่ นะครับแต่ตอนนี้มันสายแล้วเที่ยงแล้ว เลยหุบนะครับถึกแดดมันก็เลยหุบ มันก็เลยมีสภาพที่เห็นนี่แหละนะครับ อันนี้เป็นภาพที่ถ่ายจากโดรนนะครับ บินขึ้นไปถ่าย ซึ่งมัน แดด นะครับ บ่ค่อยชัดปานใด นะครับรู้แต่ว่าบริเวณกว้างใหญ่ซะเหลือเกินนะครับ ทะเลบัวแดงสมชื่อที่ เขาเอิ้น ว่าทะเลบัวแดงนะครับใหญ่ กว้างใหญ่แท้นะครับหนองหานเนี่ย หนองหานเมืองอุดร นะครับหนองหานกุมภาวามัน เขาเจ้าเอิ้นเด้นี่มันก็ มันสิมีเกาะมีแก่งมีดอนนั่นดอนนี่นะครับนะตามภาพเห็นนั่นแหละ นะครับ อยู่กลางน้ำดอนแม่หม้ายดอน อิหยังเขาเจ้าเอิ้นไปนะครับหลายดอน นะครับ ซึ่งตัวผมเองก็เพิ่งมา สัมผัสบรรยากาศเที่ยนี้เที่ยที่สองนะครับเที่ยที่สอง ก็ตั้งใจว่าสิมาเบิ่งเต็มที่แหละแต่ว่ามันการเดินทางมัน ก็ช้าอยู่บางเที่ย เฮ็ดให้ มาฮอดทะเลบัวแดงสายเกินไป มันก็เลย บ่เห็นภาพที่สวยงามเท่าใดนะครับ เดี๋ยวเที่ยวหลังเดี๋ยวสิ เอาภาพตอนเช้าๆมาให้เบิ่งพี่น้อง เที่ยวนี้เบิ่งแค่สภาพภูมิประเทศไปซะก่อน นะครับผู้ใดบ่ทันมาหรือผู้ใดสิมา ก็แนะนำให้มา ตอนเช้าๆมาฮอดแต่เช้า ถ้าบ่อยากขี่เรือ บ่ได้จ้างเรือลงเบิ่งก็บ่เป็นหยังนะครับก็แค่ ยืนง้อยฟังเบิ่งคือผมเนี่ย เนาะ ไปยืนง้อยหัวเรือเขาเจ้าส่องเบิ่งเท่านี้ล่ะ นะครับถ่ายรูปถ่ายหยัง ถ้าอยากนั่งเรือก็ มีเรือรับจ้างนะครับแต่อยู่คนละท่ากับท่านี้ เนี่ยพี่น้องเพิ่งเอาว่านกอีหยังนี่ นะครับมีผู้ใดรู้จักบ่ ตัวเขียวๆหัวสีแดงๆนะครับงามนะครับ เนี่ยขนาดเอาโดรนไปบินใกล้ๆนี่มันยังบ่ย้านเลย เนาะหยอกกันเฉย เนาะ บ่เคยเห็นนะ อยู่แถวบ้านขอนแก่นนี่มันบ่เคยมี เพิ่งมาเห็นนี่ ก็เลยบ่รู้จักชื่อมัน เนาะผู้ใดรู้จักชื่อก็ช่วยบอกกันเด้อพี่น้อง ว่ามันคือนกอีหยัง งามนะครับงาม สวยงามมากเลย นะ โดรนเข้าไปใกล้ระยะบ่ถึงเมตรเด้ครับเนี่ย บ่ถึงเมตร เนาะบอกเลยเด้อผู้ใดรู้จักพี่น้อง ว่าชื่อนกอีหยัง นะครับหลายนะครับเตรียมหนองเลย นะครับเดี๋ยวสิได้เดินทางต่อแล้วพี่น้อง หลังจากเบิ่งดอกบัวแดงนิดๆน้อยๆนะครับ ง่อยตะฟังซองซื้อดอก บ่กล้าขี่เหี้ยไปเบิ่ง ก็เดินทางต่อพี่น้อง เดินทางต่อละ เดี๋ยวนี้มีภาพมุมสูงมาให้เบิ่ง เนาะ บรรยากาศก็บ่ค่อยดีปานใดดอกมันแดดโพด ต้องมาให้เบิ่งยามมื้อเช้า
เขาก็ขับเลาะตะเวนตก
เออ ดอกบัวมันยังสิบาน สวยมากสิมันฮ้อนมันหุบแล้ว
โอ้แดดร้อนเลย
นะครับเดี๋ยวจะตั้งแต่เบิ่งว่าภาพมุมสูงมีนกงามๆมาให้เบิ่งนำ นะครับบ่เคยเห็นจักเทื่อนกอันนี้ยอมรับเลยล่ะ บ้านนอกอยู่แต่หั้นบ่เคยเห็นนกแบบนี้ ตัวเขียวๆหัวแดงๆบ่รู้ว่าเอิ้นนกอีหยัง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวเดินทางต่อไปเยี่ยมยามทีมงานก่อน สวัสดีครับ